สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 นะคะ เหมือนเดิมเราจะอยู่ที่ตลาดปากน้ำนะคะเสาร์อาทิตย์ขณะนี้เป็นเวลา 5:50 นะคะเรากำลังจะเตรียมของขึ้นร้าน เรามาถึงตี 5 กว่าๆนะคะอันนี้เราจะเตรียมของขึ้นร้านนะคะ มาที่ตลาดปากน้ำช่วงเช้าก็จะคึกคักแบบนี้นะคะ ซอย ยิ่งต้นเดือนนะ จะเยอะหน่อยแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่วงประมาณยังไม่6 โมงเช้าแต่เราก็จะมาเริ่ม ทำขนมไว้เดี๋ยวลูกค้าก็จะมานะคะ เปิดเตาช่วงแรกเราจะลองแป้งทิ้งก่อนเพื่อเช็คดูความร้อนของเขา มาได้แล้ว เราดูว่าเตาร้อนขนาดไหนแล้วเราก็จะเอาแป้งใส่เอามะพร้าวใส่นะคะ สายเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้รสกะทินะคะ